มีใครคิดถึงทะเลบ้างไหมคะ แต่ว่าถ้าช่วงนี้ยังไปไม่ได้ ก็มาชมที่พักเพื่อให้คลายคิดถึงทะเลกันค่ะ กับสิบที่พักมีเปลตาข่ายริมทะเล บรรยากาศเหมาะกับการมาพักร้อน ตอบโจทย์สำหรับสายชิลที่อยากไปนอนเอนกายนอนพักผ่อนริมทะเล มีครบทั้งทะเลตะวันออก ทะเลภาคใต้ เริ่มตั้งแต่ราคาประหยัดไปจนถึงหรูหรา บรรยากาศดี จะมีที่ไหนบ้างตามไปชมกันเลยค่ะ ที่พักมีเปลตาข่ายที่แรกที่เราจะพาเพื่อนๆไปเช็คอิน กับ Baan Tah on the sea เป็นที่พักสไตล์รีสอร์ทกึ่งบ้านพักตากอากาศ ท่ามกลางหมู่บ้านชาวประมง ตั้งอยู่ริมทะเลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี สำหรับห้องพักมีให้เลือกหลากหลายสไตล์มากค่ะ ห้องที่เป็นไฮไลท์ที่เราอยากจะแนะนำก็คือห้อง Deluxe Sea View ความพิเศษคือมีผนังเป็นบานกระจก ทำให้สามารถมองเห็นวิวทะเลได้จากห้องนอน พร้อมห้องน้ำสุดเซ็กซี่มองเห็นวิวด้านนอก นอกจากนี้ก็มีมุมพักผ่อนริมทะเลให้ออกมานั่งชิลกันด้วยนะ ทั้ง beanbag เปลตาข่าย รวมถึงมีกิจกรรมให้ทำมากมาย รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ The Boathouse ที่พักสุดเก๋สไตล์วินเทจอยู่ติดทะเลบางเสร่จังหวัดชลบุรี ประดับตกแต่งด้วยโทนสีสดใส so cute มาก ในส่วนของห้องพักมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ เข้าพักได้ตั้งแต่หนึ่งคนไปจนถึงสี่คน มีประตูให้เปิดรับลมชมวิวทะเลจากบนเตียงได้ด้วยนะ ตกเย็นก็ออกมานั่งชิลชมวิวบรรยากาศสวยๆ มีมุมให้นั่งพักผ่อนเยอะเลยค่ะ มุมไฮไลท์คือศาลาพาวิเลียนริมทะเลสุดเก๋ มุมถ่ายรูปยอดฮิตประจำของที่นี่ค่ะ รวมถึงเปลตาข่ายให้นั่งชิลพร้อมสั่งเครื่องดื่มเย็นๆจากคาเฟ่มาจิบกันก็ได้ บอกเลยว่าเป็นที่พักมีเปลตาข่ายริมทะเลวิวสวย เป็นส่วนตัวเหมาะกับการมาพักผ่อนเป็นอย่างมากค่ะ ที่พักมีเปลตาข่ายถัดมาเราจะพาเพื่อนๆไปเช็คอินกันที่เกาะล้านค่ะ กับ Rimtalay Resort เกาะล้าน รีสอร์ทสีขาวสะอาดตา ตั้งอยู่บริเวณหาดตายาย บรรยากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัว ชวนให้น่าพักผ่อนเป็นที่สุดเลยค่ะ ดีจนใจสั่นไปหมดแล้วล่ะค่ะ พื้นที่โดยรอบของรีสอร์ทก็กว้างขวางมากๆ แบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดส่วน ไม่ว่าจะเป็นล็อบบี้ ห้องอาหาร มุมถ่ายรูป ร้านปิ้งย่าง และคาเฟ่ เรียกได้ว่ามีครบเครื่องมากๆ ห้องพักก็มีให้เลือกหลากหลายสไตล์ ตั้งแต่คู่รักไปจนถึงกลุ่มใหญ่ พร้อมการดูแล take care เป็นอย่างดี วันหยุดนี้ใครมี plan อยากเที่ยวทะเล เราแนะนำที่นี่เลยค่ะ อยู่ใกล้กรุงเทพ ตอบโจทย์การพักผ่อนอย่างดีแน่นอน คราวนี้ย้ายมาเช็คอินที่จันทบุรีกันบ้างค่ะ กับเจ้าหลาวคาบาน่ารีสอร์ทจันทบุรี อยู่ริมชายหาดเจ้าหลาว ออกแบบในสไตล์โมเดิร์นดีไซน์แบบเรียบง่าย เน้นการพักผ่อนอย่างสบายค่ะ มีห้องพักทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ห้อง เจ็ด รูปแบบ พักได้ สอง ท่านไปจนถึง หก ท่านกันเลยค่ะ ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกภายในรีสอร์ทก็มีทั้งสระว่ายน้ำระบบเกลือ พร้อมวิวทะเล มีเปลตาข่ายให้เราได้ออกไปนั่งเล่น และโซน kids club สำหรับเด็กๆ นอกจากนี้ก็มีคาเฟ่ให้นั่งจิบชากาแฟแบบฟินกันเลยล่ะค่ะ คราวนี้เราจะพาไปเกาะเสม็ดจังหวัดระยองกันค่ะ กับ Bar and Bed รีสอร์ทตั้งอยู่บนอ่าวน้อยหน่าเกาะเสม็ด สุดฟินไปด้วยบรรยากาศของการพักผ่อน มีบริการทั้งบาร์ริมทะเล สระว่ายน้ำ รวมถึงมุมพักผ่อนสุดชิลริมทะเล ห้องพักก็มีรองรับหลายรูปแบบ ภายในห้องกว้างขวางสะอาดสะอ้านน่าพักผ่อน เหมาะจะแท็กทีมมาพักร้อนกับแก๊งเพื่อน หรือจะควงแขนคุณแฟนมาพักผ่อนผ่อนคลาย ไปกับบรรยากาศริมทะเลก็ดีเหมือนกันค่ะ ใครชอบบรรยากาศสุดชิลดีไซน์เก๋ แนะนำมาเช็คอินที่บ้านเพลินเกาะเสม็ดกันค่ะ ตั้งอยู่บริเวณอ่าวลูกโยน ใกล้กับท่าเรือหน้าด่าน เป็นที่พักขนาดเล็ก มีห้องพักเพียงสี่ห้องเท่านั้น ออกแบบสุดเก๋ในสไตล์มินิมอล ผสมผสานความเป็นญี่ปุ่นนิดๆ คุมโทนด้วยสีขาว ตัดกับน้ำตาลอ่อน ทำให้ถ่ายรูปสวยมากๆ รับรองว่าถูกใจสาวๆ แน่ๆค่ะ หรือใครที่อยากมาปาร์ตี้ เที่ยวพักผ่อนกันเป็นกลุ่ม ก็สามารถเหมาทั้งที่พักได้นะคะ รองรับได้ประมาณ สิบสอง คน บรรยากาศดี พร้อมมานั่งและเปลตาข่ายริมทะเล บอกเลยว่าดีมาก มาแล้วจะต้องตกหลุมรักแน่นอน จากนั้นลงใต้ไปเกาะสมุยกันค่ะ กับหลับดีเกาะสมุยหาดเฉวง ตั้งอยู่ริมชายหาดเฉวง ทางด้านตะวันออกของเกาะสมุย ดีไซน์สวยเก๋สไตล์ tropical สีสันสดใส มีห้องพักให้บริการมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ห้อง ซึ่งมีทั้งห้องเตียงเดี่ยว เตียงคู่ ห้อง family รวมถึงห้องพักรวมหญิง พร้อม community zone ริมชายหาด ที่จะทำให้คุณได้ผ่อนคลาย และสังสรรค์กับเพื่อนๆได้แบบเต็มอิ่ม ทั้งบาร์ ห้องอาหาร สระว่ายน้ำ บอกเลยว่าตอบโจทย์วัยรุ่นสุดๆ จากนั้นไปจังหวัดระนองกันต่อค่ะ กับที่พักบรรยากาศสุดโรแมนติกริมทะเล กับ The Blue Sky Resort at เกาะพะยาม อีกหนึ่งที่พักมีเปลตาข่ายริมทะเล ตั้งอยู่ที่อ่าวแม่ไม้ เป็นชายหาดส่วนตัวบรรยากาศดีมากๆ ดีไซน์การตกแต่งเน้นคุม mood tone ให้ดูเป็นธรรมชาติ เพื่อการพักผ่อนอย่างผ่อนคลาย โดดเด่นด้วยคอนเซปต์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมาลดีฟส์ ไม่ว่าจะถ่ายรูปมุมไหนก็สวยปังค่ะ ไปต่อยังเกาะสวรรค์ที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลค่ะ กับอนัญญาหลีเป๊ะรีสอร์ทที่พักสวยหรูหราบนเกาะหลีเป๊ะ ดีไซน์การตกแต่งเป็นผสมผสานสไตล์ไทยร่วมสมัย บรรยากาศดีเป็นส่วนตัว เหมาะกับการมาพักผ่อนร่างกาย รับลมเย็นๆที่ทะเล จะมาเป็นคู่รัก ครอบครัว หรือแก๊งเพื่อนก็มีห้องพักรองรับทุกรูปแบบ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกช่วงวัยเลยล่ะค่ะ อีกทั้งยังครบครันไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก และกิจกรรมรองรับมากมาย ใครกำลังมองหาที่พักมีเปลตาข่ายริมทะเลสำหรับพักผ่อนสุดชิลในช่วงวันหยุด เราว่าอนัญญาหลีเป๊ะรีสอร์ทเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายที่พักมีเปลตาข่ายริมทะเลกับ The Blue Sky Resort at หัวหิน ที่พักดีไซน์เท่ๆ แนวเรโทร ตั้งอยู่บนหาดเขาเต่า บรรยากาศภายในรีสอร์ทร่มรื่นด้วยต้นไม้ ในส่วนของห้องพักมีหลากหลายรูปแบบ ซึ่งแต่ละห้องตกแต่งไม่ซ้ำกันเลยค่ะ รองรับได้ตั้งแต่สองคนไปจนถึงครอบครัว นอกจากห้องพักที่สวยแล้ว ยังมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งให้ลงไปแช่น้ำ หรือตอนเย็นจะไปเดินเล่นถ่ายรูปที่ชายหาด ก็เพลินเหมือนกันค่ะ วันหยุดนี้ใครอยากหาที่พัก เราแนะนำที่นี่เลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา